Holy shit! ก็ต้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมบาบูกันในรายการ OPZ TV อยู่กันในเกม GTA V ออนไลน์แต่ว่ามาเล่นกันในโหมดออฟไลน์แล้วนะครับนะวันนี้ก็ไม่อยู่กับ แฟรงกินคนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือกูสามารถแฮกสิ่งของได้ <laughs> นะฮะ mod ที่บ่าวบูมลงนะครับก็จะเป็น mod ของทางด้านของ mod แฮกสิ่งของแล้วก็ mod Quantum Break นะ Quantum Break ก็หมายถึง mod ที่ทำการหยุดเวลาได้นั่นแหละครับนะโดยการสามารถทำการกด T ครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายทีละ mod ละกันนะฮะ mod Quantum Break นะครับก็คือ mod ที่สามารถหยุดเวลาได้ฮะเมื่อบ่าวบูมทำการกดตัว T ครับน่า ทุกอย่างจะทำการ slow motion หรือช้าลงนะครับแล้วเมื่อบ่าวบูมตีอย่างนี้ <laughs> ทุกอย่างมันจะแบบ slow motion ไปหมดเลย <laughs> นั่นซึ่งถือว่าเป็น mod อะไรที่แบบว่าโคตรจะขี้โกงนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกฮะว่า Quantum Break มันไม่มีอะไรนอกจากทำให้ทุกอย่าง slow motion นะครับเหมือน The Flash นั่นแหละนะฮะแต่ mod ตัวต่อไปเนี่ยที่น้องๆเห็นตาม Object Map แล้วเนี่ยนะครับว่ามันคือ mod อะไรครับพี่บูมมันก็คือ mod hack ครับ mod hacker นะฮะของเอาจริงๆมันเป็น mod ของเกม Watch Dogs นั่นแหละฮะแต่ว่าเอามาเป็น mod ในเวอร์ชั่นของ GTA V นะครับซึ่ง mod ตัวนี้ฮะเราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฮะที่สนุกที่สุดก็คือการแฮกจราจรนี่แหละ <laughs> ไฟเลนห้องไฟเขียวไฟเขียว <laughs> ไฟเขียวไอ้บอลไฟเขียวผ่านตลอดไฟเขียวไอ้ไฟเขียวไอ้นั่นไฟเขียวไฟเขียว <laughs> นะเราสามารถแฮกเป็นทางด้านของไฟจราจรได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรจะกวนตีนเลย <laughs> และไม่อย่างนั้นนะครับพวกตาม Object Map เนี่ยเราสามารถทำให้ Explosive ก็ได้นะครับอย่างเช่นท่อตัวนี้เนี่ยผมสามารถแฮกให้มันระเบิดขึ้นมาได้หรือว่าคนที่กำลังเล่นโทรศัพท์เนี่ยผมสามารถแฮกมือถือของเขาเนี่ยให้มือถือระเบิดใส่เขาก็ได้ด้วยนะครับซึ่งถือเป็นแบบว่าทำมาได้ละเอียดมากๆเลยนะฮะอย่างเช่นอันนี้ก็นี่ทำให้ระเบิดก็ได้ <laughs> แล้วก็ตรงนี้นะฮะจะเห็นว่าเป็นบล็อกนะครับเมื่อผมทำการแฮกฮะว่าก็จะมีบล็อกนี้ขึ้นมาด้วยนะครับเอามากันรถนะครับแล้วก็สำหรับ mod ตัวนี้เนี่ยเราสามารถบังคับรถได้ด้วยนะครับอย่างเช่นรถตัวนี้เนี่ย นะฮะมันจอดนิ่งอยู่นะครับเมื่อผมทำการกดแฮกใส่เขาครับ มันก็จะทำการวิ่งเองอัตโนมัติ <laughs> เราสามารถมีได้หลายเมนูนะฮะอย่างเช่นสมมติว่าเราจะแฮกรถคันนี้นะฮะเราสามารถกด R ครับนี่เป็นทางด้านของ Burst Engine นะฮะก็คือเมื่อทำการแฮกปุ๊บเนี่ยตัวรถก็จะมีไฟขึ้นนะครับเราสามารถระเบิดรถได้นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นรีโมทคอนโทรลครับเมื่อเราทำการกดรีโมทคอนโทรลเราสามารถบังคับรถของ AI ได้ด้วยนะครับเห็นไหมฮะมีตัวเราอยู่ตรงนี้ด้วยยัดแค่ <laughs> สุดยอดตับเปล่าแล้วก็ในทางด้านของ mod ตัวนี้นะยังมีอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะเราสามารถแฮกแตรของเขาได้ด้วยนะครับแฮกได้กระทั่งแตรนะฮะเห็นไหมหน้า <laughs> นะแฮกได้แม้กระทั่งเสียงแตรของเขานะฮะแล้วก็เราก็สามารถมีโหมดล็อกรถกับโหมด unlock ของรถได้นะครับรถคันไหนที่จอดอยู่แล้วมันล็อกเนี่ยเราก็สามารถ unlock รถแล้วก็สามารถเข้าไปขับได้เลยโดยที่มันไม่ขึ้นสัญญาณการขโมยนะครับซึ่งถือเป็นแบบว่าสุดยอดต่างเปล่าสุดยอดต่างเปล่ามามึงเหยียดแม่ <laughs> ยี่คุยโทรศัพท์มึงอ่ะเบายี่คุยโทรศัพท์อ่ะ ยี่คุยหาพ่อมึงอ่ะ <laughs> ยอดละสุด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 ยอดเนี่ยแฮกแม่งเลย แฮกแม่ง แม่เอ้ยแม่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อยการร้อยการจัดแม่โอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆครับขับกันใจเย็นๆขับกันใจเย็นๆโอ้โห แม่แม่แม่ อะไรจะรุนแรงขนาดนี้คนขับรถเหมืองนี้เหยียดผมและอย่างที่บอกฮะมาเข้ากันถึงเรื่อง mod Quantum Break กันดีกว่านะครับ Quantum Break ก็คือ mod ในการหยุดเวลาครับสิ่งที่มัน ในลืมอธิบายนะครับสำหรับ mod Watch Dogs ตัวนี้เนี่ยเมื่อเราทำการเปิดเมนูขึ้นมาเนี่ยนะครับตัวทางด้านของช่องเรียกอาวุธเนี่ยจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับนั่นซึ่งถือไปเลยแบบโคตรจะเท่เลยโคตรจะเท่นะโอเคเมื่อบ่าวบูมทำการยิงบาซูก้าครับหน้าแล้วกดตัว T เห็นไหมโอ้โหเราสามารถเห็นบาซูก้าเนี่ย น่า สุดยอดทางเปล่า
They're shooting. I don't know how many. Come quickly.
แฮกเหรอฮัลโหล อย่าคือ mod ตัวนี้นะฮะมีดีอย่างหนึ่งครับคือเวลาเราทำการยิงหรืออาชญากรในเมืองเนี่ยเราสามารถรู้ได้ด้วยครับว่าใครในนั้นเนี่ยเป็นคนโทรแจ้งตำรวจ <laughs> เหมือนเมื่อกี้นะครับจะถือว่าเป็นอะไรที่แบบเย็ดเข้โคตรจะเท่เลยนะฮะ มีการแจ้งเตือนนะครับว่า police กำลังวิ่งมาหาคุณนะครับแล้วก็คุณก็ติดดาวนะครับโอ้โห นี่มันว่าสุดยอดเลยนี่หว่า <laughs> อย่างกับโทนี่สตาร์คเวอร์ชันใหม่ ได้ใจก่อนมึงได้ใจก่อนเหยียดแม่ห้ารถสักกันติดที่ห้ารถสักกันอ่ะกันนี่แหละนะจินสุดยอดต่างเปล่าแล้วมึงลงมาเห็นไหมมึงลงมาลิกไปลองรถกันนี้เป็นก้องปี <laughs> ปรับไปเลยไฟจราจร <laughs> เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวบาบุมพาไปดูอะไรเทพๆพาไปดูอะไรเทพๆนะพาไปดูเลยเทพๆนะครับสิ่งที่มันเทพๆมันอยู่ตรงไหนแล้ววะนี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวป้าไปแล่ด้วยรับประกันเลย <laughs> รับประกันเลยว่าสุดยอดต่างเปล่าอย่างแน่นอนนะครับเป็นมอดอีกตัวหนึ่งที่บ่าวบูมลงมา เกือบลืมไปแล้วนะครับอุบิบเอาไว้อุบิบเอาไว้บอกเลยว่าพี่นี่สุดยอดระดับประการแฮกไฟจราจรแม่งเลย <laughs> อย่าเข้ามามึงอย่าเข้ามาแฮกไฟจราจร แฮกไฟจราจร <laughs> ชนกันในบดอะมึง <laughs> ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งอะไรที่มีอะไรมั่งมีอะไรมั่งอ๋อนี่แดแฮกรถแม่งเลย <laughs> กูแหกเจ็บไหมกูแหกรถเจ็บไหมกูแหกรถ โอเคครับเดี๋ยวเรารีบขับไปยังจุดที่เรานัดหมายไว้ครับตอนนี้นี่หลุดดาวเรียบร้อยแล้วนะฮะสบายสบายเลยนะ mod ตัวนี้นี่สามารถหลบหลีกดาวได้อย่างสุดยอดทางเปล่าจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าว่าเราเล่นกับไฟจราจรเป็นเนี่ย รับประกันได้เลยครับว่าไม่มีใครตามเรามาได้นะครับเพราะว่ามันจะถูกรถ AI ชนนะครับ ปีมาแล้วน้องเจ้าเตย มันนั่นแหละสุดยอดต่างเปล่าบูมเอ้ยขาวไปเลยบูมขาวไปเลยนะเห็นไหมฮะมันมีอะไรอยู่ตรงนั้นใช่ไหมนี่แหละเป็น mod ตัวใหม่ของบาบูมนะครับเขาเรียกว่า mod แต่งรถ นี่นะฮะไม่ใช่แต่งรถธรรมดาครับแต่เป็นซูเปอร์รถซูเปอร์คาร์นะครับเราสามารถเนี่ยไอตัวแรกนี่คือทำการซ่อมนะครับแต่ว่าไม่ต้องซ่อมละกันนะนี่ครับ Bullet Protection อ๋อให้เรา enter name ใช่ไหม ขอตั้งชื่อ name ว่าหูหูไลฟ์ละกัน <laughs> จัดไปจัดไปลูกหลายๆอันจัดไปจัดไปจัดไปได้ได้ยัดไป missile launcher protect ปูดไอ้จ้าหลักกา <laughs> เห็นไหมสังเกตได้ว่ารถของเรานี่มีปืนติดขึ้นมาด้วยนะครับเย็ดเคสุดยอดในความเท่โบกมือหาแม่เมือสัตว์ <laughs> อะไรบูมหยัดแบมาเลยมาเลยตอนนี้มันเพิ่งมาเลยหยัดแบสำหรับ mod ตัวนี้นะฮะแน่นอนครับโอ้อย่าแรงการแรงจริงนะสามารถทำได้อยู่3ชนิดนะครับ3รูปแบบนั่นคือรูปแบบแรกก็คือการยิงปืนกลครับ <laughs> ยัดแบยิงกันไตห้องไตไหนนะครับแล้วก็อย่างที่2นะฮะก็คือการยิง missile นะครับ mod ตัวนี้เนี่ยสามารถยิง missile ออกมาจากรถเราได้ด้วยนะครับนี่ฮะอย่างนี้นะ <laughs> สามารถยิงออกมาได้อย่าง non stop ก็เรียกว่า non stop <laughs> และ mod ตัวที่3นะครับสุดยอดเลยนะฮะนั่นก็คือ mod speed boost นั่นเองนะเราสามารถทำการติด boost ได้อย่าน้องยา <laughs> พี่บอกเลยว่าความเร็วพี่ที่สุดยอดต่างเปล่าว้าวนะสำหรับ mod ตัวนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดจริงๆนะครับเราสามารถปรับแต่งรถของเราได้ด้วยนะครับผมไม่มั่นใจว่าเราสามารถปรับแต่ง รถมอเตอร์ไซค์ได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะได้นะบอกเลยอย่าตามปีน้องสุดยอดระบบเทคโนโลยีนี่โทนี่สตาร์คอินดัสทรี <laughs> มีน้องๆน้องๆหลายต่อหลายคนนะครับก็ทำการ request เข้ามาด้วยนะครับว่าให้บ่าวบูมเนี่ยเล่นเป็นทางด้านของพวก mod hack ซะหน่อยนะครับตอนนี้เนี่ยบ่าวบูมก็จัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะผมรู้สึกว่าผมยังรอเป็นทางด้านของ mod ซูเปอร์แมนอยู่นะครับไม่รู้มันจะอัปเดตเข้ามาตอนไหนนะครับเห็นหน้าแฟนเพจของ X-Script เนี่ยมันก็บอกแล้วนะครับว่าประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวมันจะอัพลงมาให้นะครับแต่ตอนป่านนี้มันก็ยังไม่อัพลงมาให้สงสัยแม่งลืม <laughs> สวัสดีเป็นทางด้านของ mod ซูเปอร์แมนเนี่ยรับประกันเลยครับว่ามันแน่นอนนะครับเพราะเขาทำ mod มาได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับผมไปเห็นตัวอย่างคลิปก็มาแล้วเอาชนกันใหญ่ชนกันใหญ่มึงชนกันใหญ่ เดี๋ยวข้างหน้ามีผู้ก่อการร้ายผู้ก่อการร้ายเห็นไหมผู้ก่อการร้ายผู้ก่อการร้ายนะครับ mod ตัวนี้เนี่ยผมไปลงมาด้วยครับเป็น mod ของผู้ก่อการร้ายด้วยเฮ้ยท่าลังกาเห็นไหมนี่คนตั้มเบรกคนตั้มเบรกเดี๋ยวมึงเจอกูเห็นไหมเดี๋ยวมึงเจอกูมึงเจอกูแน่นอนเย็ดผม <laughs> นี่เอาไปเลยเอาไปหลายหลายลูกหลายหลายลูกเหย็ดผมมันขับเร็วกัด มันขับเร็วกัดเร็วจริงอ้าวติดมุมแล้วติดมุมแล้วพี่น้องเจ้าตาย ติดมุมแล้วใช่ไหมมึงเหย็ดแม่ติดมุม แล้วใช่ไหม เป็นยังไงตายไหมไม่ตายสิเหรอเหย็ดเค ไม่ตายใช่ไหมมึง ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเหย็ดแม่ไม่ตายไม่ตายเหย็ดแม่วันนี้ต้องแฮกรถครับแฮกรถแฮกรถเดี๋ยวทำการ burn out ละกันนะ burn out burn out โอ้ยเดี๋ยว อุ้ยมันโหดด้วยมันโหดมันโหดมันโหดเหย็ดแม่มันโหดมันโหดมันโหดในใจมึงเหย็ดแม่ burn engine แม่ง <laughs> เอาออกมาทำไมฮะออกมาทำไมออกมาทำไมฮะฮะมึง ออกมาทำไมมึงออกมาทำไม เอ้ยตำรวจมาตำรวจมาเหย็ดแม่ตำรวจมาคนตั้มเบรกอีกแล้วครับทำการ burn engine <laughs> eject กัน <laughs> เหย็ดฟอมึงเจ๋งแค่ไหนก็อย่ามาสู้กับบาบูไปน้องมึงเจ็ดแม่ <laughs> สำหรับ mod ตัวนี้นะฮะเราสามารถ hack money ได้ด้วยยัดเคนะฮะโอ้โหดู โอ้โหต้องยอดต่างเปล่าแล้วก็ระเบิดมันทิ้งซะเลย <laughs> เอาไอ้บาวนี่มันบื้อเอา อันนี้มันอะไรนี่มันมาเก็บตังค์กันเหรอ เอามันมาเก็บเดี๋ยว ไอ้มึงทำอะไรกันวะมึงทำอะไรกันทำอะไรกัน มันเหมือนกับว่าเราทำการแฮ็ก ATM แล้วก็พวก NPC พวกนี้นะครับวิ่งมาที่ ATM เพื่อทำการเก็บเงินด้วยเหมือนเรานะฮะไอ้จ้า mod มันทำมาเจ๋งครับ mod มันทำมาเจ๋งนะครับนี่ดิกูแฮกแม่งเลยกูแฮกแม่งเลยมึง สงข้าวไอ้สัตว์กลับมาซาพร้อมมึงเหยียดพร้อม เบอร์ได้กิน เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะถึงกับอีเจ็กรถเลย สุดยอดจริงเว้ยบอทตัวนี้เว้ยช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีกระแสของทางด้านของดีเจกราบรถกูหรือเปล่า แหมเอ้ยแหมรู้สึกว่ากำลังดังอยู่เลยนะครับในโซเชียลนะครับนะสำหรับคลิปนี้นี่บอกเลยกราบรถกู ไอ้ก็กล่าวไปเลยติตี้มันสามารถทำได้ไหมวะ สามารถทำได้ไหมโอ้ยอย่าทำได้ใช่ไหม โอ้ยอย่าทำได้เว้ยสุดยอดเว้ยสุดยอดไอ้จ้าขอตั้งชื่อแล้วกันตั้งชื่อโง่ๆนี่จัดไปจัดไปจัดไปน้องจัดไปไอ้จ้าจัดไปจัดไปชุดใหญ่ไอ้จ้าเหยียดแปรดู ไอ้จ้าลังกามีปืนติดหน้ารถกันเหยียดผมนี่มึงเอาปืนเหยียดแปร โอ้ย ยิง <laughs> ไอ้เหี้ยมันยิงได้ด้วยยัดแค่ <laughs> นี่ติดใจตัดไอ้สัตว์ติดใจตัดจัดแม่ไปแล้วบุก <laughs> ยัดแม่โกงแน่นอนปฏิบูม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจก่อนเดี๋ยวใจก่อนมึงให้กูลงจากรถก่อนเดี๋ยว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  เฮ้ยทำไมกูลงจากรถไม่ได้เดี๋ยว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 บูมบูมมันติดไฟบูมมันติดไฟเห็นไหมมันติดไฟ โอเคครับสำหรับวันนี้ป้อมบาบูต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครเดี๋ยวมาจมมาแรใหม่ไรก็ตามแต่สามารถเล่นได้ในรายการ OPZ TV วัน Channel นะครับนะวันนี้บาบูก็มาทำการตาลีบันนะครับมาทำการแฮก <laughs> แฮกต้องถนนแล้วครับแล้วก็มาทำการใช้ซุปเปอร์คาร์กับ quantum brake ในการหยุดเวลานะครับซึ่งถือว่าเป็น mod ที่แบบว่าสุดยอดต่างเปล่าจริงๆนะครับสำหรับที่น้องๆคนไหนอยากให้บาบูมลง mod อะไรก็สามารถ request กันมาได้นะครับแต่ว่าบาบูมเนี่ยสามารถหาแล้วก็สะดวกที่จะมาลงเนี่ยบาบูมก็จะมาลงแล้วก็ทำการเล่นกันได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าบาบูมก็ไปหา mod เขาเรียกว่า mod ตัว hack ตัวนี้มาจากน้องๆนะครับที่ request กันเข้ามานะครับบาบูมก็เลยแบบว่าเอ้ย mod มันสุดยอดต่างเปล่าจริงๆว่านะครับเลยมา cast กันให้ดูนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะให้บาบูมลง mod อะไรก็สามารถ request กันมาได้นะครับบาบูมก็จะทำการถ้าว่ามันสะดวกที่จะลงแล้วก็ mod มันไม่เสียบาบูมก็จะลงให้อย่างแน่นอนนะครับนะสำหรับวันนี้ป้อมบาบูมต้องลากันไปก่อนครับสำหรับใครที่มากดไลค์กดติดตามบาบูมก็ต้องขอขอบคุณขอบใจขอบใจแต่กิ้วนะจุดนี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ป้อมบาบูมก็ลากันไปก่อนครับไว้เจอคลิปหน้าครับ bye bye กับพ่อ โอ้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 